เนี่ยหักแล้วมันจะสวยแตกแบบเนี้ย
สวัสดีค่ะค่ะ เพื่อนๆครับพามาเที่ยวผักหวานบ้าน นี่เจ้าของ เจ้าของผักหวานบ้าน อ๋อวิธีคือจะให้มันแตกเราต้องหัก
ต้องหัก เห็นไหมหักแล้วมันจะ
เนี่ยเพื่อนๆถ้าเราจะให้มันแตกยอดเราต้องต้องหักมันแล้วมันก็จะแตกอย่างนี้
อืม
เอาถ้าตัดมันจะแตกไม่ดีใช่ไหม
จะหักเออหัก
เจ๊อ๋อต้องหักหักกิ่งมันนะคะ
หักมันจะ
เนี่ยเนี่ย เนี่ยจะให้มันจะให้มันแตกยอดคือต้องหักมันเนี่ยแล้วมันจะแตกยอดออกมา เนี่ยคือ
หนาไปไง
ผักหวานบ้าน ที่ที่มันเยอะๆอย่างนี้คือเรา มันออกเม็ด
มันออกเม็ด
แล้วมันร่วงลงมา เม็ดเม็ดมันไม่ค่อยมีเนาะ
เม็ดไม่มีตอนนี้หักทิ้งด้วย
อ๋อเนี่ยค่ะเห็นไหม
ต้นเล็กๆแค่ดีเนี่ยเนี่ย
แล้วคือการบังคับมันเนาะบังคับให้มันแตกยอดเนี่ยก็จะออกยอดมา เพราะว่าถ้าเราไม่หัก มันยอดมันก็จะหนาๆ
หักแล้วก็ใส่ปุ๋ยฉีดยาอันนี้ยังไม่ใส่ปุ๋ยเลยไม่ฉีดยาเลย
โอ้ยดงผักหวาน บ้านค่ะ เพื่อนๆมาดูผักหวานบ้าน โอ้ยเต็มเลยนี่ อันนี้คือเม็ดเม็ดมันก็ จะร่วงร่วงลงมาอย่างนี้นะ เป็นต้นเล็กๆเป็นเบี้ยของมันค่ะเพื่อนๆตอนนี้เม็ดมันไม่ค่อยมี เนี่ย การปลูกนี่มันจะเหมือนชะอม แต่มัน ยอดมันจะช้าฝ่าชะอมเนาะใช่ไหมเจ๊ ช้าฝ่าแต่ได้กินเหมือนกันแล้วก็ปลูกครั้งเดียวปลูกครั้งเดียวอยู่ได้ตลอดชีพเลยผักพวกนี้
ปลูกนี่ปลูกมาเป็นปีๆแล้วเนาะ
เออเนี่ย
นานแล้วนะเนี่ย
เก็บขายไม่รู้จะขายยังไงเก็บไม่ไหวเลยเนาะตอนออกยอด
แล้วตอนนี้เขาสั่งเยอะด้วยนะ
โอ้ขายดี
ตอนนี้ขายเริ่มขายดีอีกแล้วอ่ะ
ขายตลาดมีความต้องการสูงมากเลยค่ะนี่
เจี๊ยบมันเอาวันสิบกรัมสิบกรัมไม่มีจน บอกอยู่สองวันก่อน
หลายเจ้า ของจอง เจ๊จาบก็เจ้าใหญ่ใช่ไหมที่ไปส่งทีนึง ต้อง
มันมีของน้องด้วยไง
เออมาหลายเจ้าอ่ะเวลาที่เราจะส่งเนี่ย ป้าเขาทำเกษตรพอเพียงค่ะเป็นดงผักหวานบ้านอย่างเดียวเลย เก็บหลายเจ้านะคะ บางเจ้าเป็นร้อยกรัมเลย อ๋อตรงนู้นตรงนู้นคืออะไร ให้ให้
อันเดียวกันแหละ
แต่มันมียอดปลูกให้ยอดตำลึงขึ้นเหรอ
เออตรงนั้นเราจะมึงขึ้นแล้ว
อ๋อตรงนั้นก็เป็น ปลูกให้ตำลึงขึ้นนี่ต้นกระเจี๊ยบ อืมถ้าเราหักกิ่งนะคะ เนี่ย เพื่อนๆ พืชพวกนี้ต้องหักนะตัดตัดก็ยังไม่แตกดีเท่าไหร่ ต้องหักแล้วมันจะออกยอดอย่างนี้ค่ะสวย เนี่ย
จะออกตรงโคนมาเลย
เห็นไหม เนี่ยค่ะมันจะออกโคน เหมือนชะอมเลย
เออไม่ใช่อม
คือ มันจะออกโคนค่ะเนี่ยเห็นไหม ผักหวานบ้านเนี่ยมันจะเร็วเร็วกว่าผักหวานป่าผักหวานป่าปลูกมันต้องมีเพื่อน แต่ผักหวานบ้านเนี่ยคือไม่ต้องมีเพื่อนเนี่ยปลูกแล้วเราก็ ให้น้ำเขา ให้ปุ๋ยปุ๋ยคอก สูตรเดียวกับชะอมนะคะเนี่ยเห็นไหม แล้วยอดออกมาอย่างเงี้ย ถ้าเป็นผักหวานป่าเนี่ยคือเราต้องทำป่าให้เขาเขาจะถึงจะขึ้นเม็ดแต่อันนี้คือ สามสี่เดือนนี้ก็คือเต็มที่นะการเจริญเติบโตแล้วเราปลูกคู่กับชะอมได้เลยค่ะเพื่อนๆแต่การแตกยอดเนี่ยคือชะอม คือวันสองวันก็แตกยอดเร็วอันนี้จะอยู่ประมาณ สี่ห้าวัน นี่ค่ะ เห็นไหมป้าเขาหักหักหักไว้แล้วของเขาสวย เนี่ยเขาก็เก็บไม่ไหวเลยค่ะเนี่ย ประมาณนี้ตรงนี้แค่หนึ่งงานนะเนี่ยตรงนี้หนึ่งงานเพื่อนๆดงผักหวาน บ้านหนึ่งงาน แต่ว่า เก็บไม่ไหวอะเขาก็เจ้าของเนี่ยค่ะ ของเขาทำเป็นร่องนะคะ แต่ พี่ตะวันแนะนำถ้าเราจะทำเหมือนร่องชะอมก็ได้นะ มันเป็นพืชชนิดเดียวกันเลยเนี่ย เนี่ยค่ะ ปลูกให้มันทิ้งระยะห่างหน่อยเดี๋ยวเวลามันออกเม็ดขึ้นมานะเพื่อนๆถ้าเราไม่ขุด ออกนะเบี้ยเบี้ยมันจะลงตรงกลางอันนี้ไอ้นี่ อ่าเขาเรียกอะไรนะ เจ๊อันนี้อันนี้ต้นอะไรนะ เนี่ย หอมหอมเนี่ย เออผักเพลว แล้วแล้วป้าเขาก็เอาผักเพลวผักเพลวใส่ไว้ที่โคนมันค่ะเนี่ย เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยผักแพรวมันก็อยู่ที่โคนผักแพรวขายได้นะคะเนี่ย เนี่ยก็อยู่โคน โคนผักหวาน เดี๋ยวไปดูตรง เออหอมเดินผ่านกลิ่นหอมเลย หอม เนี่ยเนี่ยค่ะ เป็นเกษตรพอเพียงเนาะ แล้วเขาก็จะมีใบทับพลูเลยค่ะใบพับพลูอยู่ตรงนี้ เห็นไหมเพื่อนๆ อืม นี่เขาหักวิธีของเขาคือหักยอด ผักแพรวใบชะพู ใบชะพู
มีหมดนะตำลุงตำลึงเต็มเลย
<laughs> นี่ตำลึง เนี่ยตำลึงก็เลื้อยเขาก็ให้เกาะนะ อ่าเขาก็ได้สองอย่างคือผักหวานบ้านกับตำลึง อันนี้ยอดยอดผักกูดเพื่อนๆดู ดูเกษตรพอเพียงเขามียอดผักกูดด้วยค่ะเห็นไหม เอาก็ปลูกยอดผักกูดไว้ใน สวนผักหวานบ้าน เนี่ยค่ะ เนี่ย ยอดผักกูดเปล่าคะ เนี่ยยอดว่ายอดผักกูดนี่เขาชอบน้ำเนาะเวลาให้น้ำผักหวานบ้าน ยอดผักกูดก็จะได้น้ำไปด้วย มีต้นมะกอกตรงนี้ เป็นแนวเกษตรพอเพียง ประมาณหนึ่งงานนะตรงเนี้ย ที่ปลูกเนี่ยค่ะเขาจะหักหักกิ่งไว้แล้วมันจะแตก มันจะค่อยๆแตกค่ะเพื่อนๆโอ้มีมะนาว คนทำก็ทำจะไม่ไหวเลยเนาะ <laughs> เวลา
ผักกูดนะปล่อยแก่มาเลย
เออพอตัดก็ตัดไม่ไหว
ทำไม่ทันนี่คน
ทำไม่ทันคนเดียว
อืม
ป้าก็ทำไม่ทันคนเดียวเนี่ยเพื่อนๆ
คนเขาไม่ค่อยไหวไงแข้งขาก็มาลุยสวนไม่ค่อยได้
เนี่ย เนี่ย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 โอ้
แก่หมดแล้ว
เนี่ยค่ะเนี่ยเราปลูกทิ้งไว้ ถ้าเราจะให้ยอดใหญ่เดี๋ยวเวลามันมันถี่ๆแล้วเราก็ถอนออกมาเนาะถอนออกมาอย่าให้มันเบียดกัน ไปแล้ว
ใครมา
ตรงนี้ก็มีมาพาเพื่อนๆมาดูตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นบ่อเลี้ยงปลา บ่อ
อะไรฮะ
บ่อเลี้ยงปลานี่ค่ะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
อืมดูดิ เพื่อนๆดงผักหวานบ้านทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ย หวานบ้านทั้งนั้นเลย คลิปนี้พี่ตะวันก็ นำผักหวานบ้านมา มาฝากนะคะเพื่อนๆเผื่อใครอยากจะปลูกผักหวานบ้านคู่กับชะอมเนาะ ค่ะใครอยากปลูกก็ทักมาหาพี่ตะวันได้นะคะ ในคลิปนี้ก็พี่ตะวันก็กราบขอบคุณมากค่ะ
เล่นอะไรกันเนี่ยฮะ
สวัสดีค่ะ
เล่นอะไรกัน